ครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็สิพามาเบิ่งรถคันใหม่นะครับผม นะครับ รถคันใหม่นะครับ บ่แม่นคันนี้เด้นะครับ คือว่านะครับ เฮามีแมคโครแล้วนะครับ มีหลายคันแล้วเนาะนะครับ สองสามคันแล้วนะครับ คันตีเป็นเงินอีหลีก็ประมาณหลายล้านแล้วนะครับผม นะครับ เฮามีแมคโครแล้วเนาะนะครับ บัดนี้เวลาเฮาไปนั่นไปนี่มันยากนะครับผม ก็เลยไปดาวน์รถมาใหม่นะครับผม นะครับ ไปดาวน์รถคันใหม่มาเนาะนะครับผม เอาไว้ถ้าแก่นะครับ นี่ครับ แมคโครไปรับจ้างเนาะนะครับ รถคันนั้นมันก็คือ ครับ นี่ครับ นี่ นะครับ เป็นรถเทรลเลอร์นะครับผม นะครับ เป็นรถเทรลเลอร์เนาะนะครับ นี่ครับ รถเทรลเลอร์นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ คันสีแดงเลยนะครับผม หัวสีขาวนะครับผม นะครับ แบบนี้นะครับผม ไปดาวน์มาใหม่ครับผม นะครับ กะสิเอามาให้เบิ่งเนาะนะครับผม นี่ครับ นี่เป็นข้างหน้ามันนะครับผม นี่ครับ ข้างหน้ามีไฟมีหยังเนาะนะครับ กันชอกกันชนนะครับ นี่ก็กระจกเนาะนะครับ นี่กระจกครับผม กระจกนอซ่าครับ เขาเอิ้นเนาะ นอซ่า นอซ่านะครับ นี่ครับ เดี๋ยวหมุนรอบๆ ก่อนครับผม นะครับ นี่ครับ หมุนรอบๆ ให้เบิ่งก่อนนะครับ อ้าวครับ ก็แบบนี้เนาะนะครับผม ก็มาเบิ่งวัสดุ เอ้า เอาหยังเฮ็ดนะครับ มันก็คือว่าเป็น นี่ครับ ตัวรถ ตัวหัว ตัวหยังเป็นกะลังเนาะครับ เป็นกะลังกระดาษนะครับผม กะลังนม กะลังเบียร์ กะลังหยังนี่นะครับผม เป็นกะลังเนาะนะครับ นี่ครับ ตัวรถก็แบบนี้นะครับผม นะครับ ส่วนล้อนะครับ ก็เป็นไม้นะครับผม นะครับ เป็นไม้เนาะ เป็นไม้นะครับ ล้อเป็นไม้เนาะนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นฝาขวดครับนี่ นี่ ตัวนี้เป็นฝาขวดเนาะนะครับ ฝาขวดน้ำนะครับ นี่ครับ ก็แบบนี้นะครับผม ส่วนข้างล่าง นี่ครับ ข้างล่างก็แบบนี้เนาะนะครับ นี่ครับ ใหญ่ยาว แล้วก็ท่อกันกับรถแห่ของเฮาล่ะครับผม นะครับ รูปลักษณ์เดียวกันเนาะ กับตัวรถแห่นะครับ แต่ว่าบ่แม่นคันเดียวกันเด้ครับ คนละคันนะครับ รถแห่ของเฮาก็ยังอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นรถเทรลเลอร์นะครับ ผมเอาไว้ที่แก่แมคโครเนาะนะครับ นี่ครับ อย่าบอกให้ผมไอ้สอนเฮ็ดนะครับนะครับ เพราะเฮ็ดยากครับผมนะครับเบิ่งรูปลักษณ์มาแล้วเฮ็ดยากแน่นอนครับผม ยากในที่นี้ก็คือว่าไอ้เฮ็ดโดนนะครับนะ ตั้งแต่บอกให้ผมเฮ็ดแมคโครแล้วนะครับ โอ้ยโดนครับผมรถแมคโครนะครับ ผมก็เฮ็ดแล้วไม่เบิ่งเลยเนาะนะครับ ผมก็เบิ่งลักษณะกันเอานะครับใครจะเฮ็ดก็ไปเฮ็ดได้นะครับนี่ครับ นะครับ นี่ครับรถคันใหม่ของเฮานะครับตามมาสดๆร้อนๆนะครับ ผม นะครับ ครับต่อไปเฮาก็สิลองเอาแมคโครไปขึ้นเบิ่งนะครับ ผมนะครับ แมคโครนี่ผมก็เอาแมคโครตัวนี้มาขึ้นเนาะนะครับนี่ แมคโครลังกระดาษของเฮานี่แหละครับนะครับ นะครับนี่ครับมันก็ขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับ ผม นะครับ นี่ครับพอดีเป๊ะเลยครับ ผมนะครับนี่ครับ เดี๋ยวครับหมุนกล่องหน่อยนึงนะครับนี่ พอดีครับผมครับกับพอดีกับรถเฮาเลยนะครับนี่ครับผม ก็โอเคครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ผมนะครับไปสงสัยได้ก็ถามได้นะครับ หรือไปถามในเพจก็ได้นะครับ มีเพจแล้วนะครับ ผม นะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้แล้วเนาะนะครับสำหรับ เพจของเฮานะครับ ผม ก็ขอขอบคุณครับที่รับชมนะครับเอาไว้พ้อกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับผม